ศิลปะและวัฒนธรรม ขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องกับการอนุรักษ์โบราณสถานไม่ให้มีการรื้อถอนหรือถูกทำลายเพื่อโปรดพิจารณาส่งเรื่องปรึกษาไปยังท่านนายกรัฐมนตรี โดยพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธสถานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ได้ความคุ้มครองโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในมาตราสิบกล่าวไว้ห้ามมิให้ผู้ใดซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงรื้อถอนต่อเติมทำลายเคลื่อนย้ายโบราณสถานหรือขุดค้นสิ่งใดๆหรือปลูกสร้างอาคารภายในบริเวณโบราณสถาน เว้นแต่จะทำตามคำสั่งของอธิบดีกรมศิลปากรได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมศิลปากรหรือหากผู้ใดฝ่าฝืนจะลงโทษตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ อาคารคลับเฮาส์ของสมาคมราชกรีฑาสโมสรตามภาพเป็นอาคารที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารและเป็นอาคารหลังแรกที่ใช้เป็นโถงรับรองผู้โดยสารจากสายการบินแห่งแรกของประเทศไทยเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งได้รับการรับรองว่าเป็นโบราณสถานตามมาตราสี่ได้รับความคุ้มครองตามมาตราสิบแห่งพระราชบัญญัติโบราณสถานสองพันห้าร้อยสี่จากอธิบดีกรมศิลปากรสองท่านด้วยกันคือ ท่านประทีปเพ็งตะโกมีหนังสือลงวันที่สิบวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แจ้งต่อประธานคณะกรรมาธิการการศาสนา นายกิติพันธ์พานสุวรรณตามหนังสือฉบับลงวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแจ้งต่อ สมาชิกสมาคมราชกรีฑาสโมสร ทั้งนี้อาคารคลับเฮาส์ยังได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์โดยอยู่ระหว่างการดำเนินการเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ต่อมาในสถาพรเที่ยงธรรมรองอธิบดีกรมศิลปากรรักษาการแทนอธิบดีกรมศิลปากรมีหนังสือถึงผู้อำนวยการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เสนอแนวทางอนุรักษ์คลับเฮาส์เป็นสองแนวทาง คือหนึ่งแนวทางการบูรณะปฏิสังขรณ์สองแนวทางรื้อถอนก่อสร้างขึ้นกลับมาใหม่ตามเอกสารที่ฉายบนจอนี้นะครับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้มีหนังสือถึงนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสรให้พิจารณาแนวทางการอนุรักษ์ อาคารสมาคมราชกรีฑาสโมสรจึงได้มีมติให้ใช้แนวทางรื้อถอนอาคารและก่อสร้างกลับขึ้นมาใหม่ คณะกรรมาธิการการศาสนาไม่เห็นด้วยกับมติของสมาคมราชกรีฑาสโมสรจึงอยากสอบถามว่าหากกรมศิลปากร ให้ใช้แนวทางรื้อถอนก่อสร้างกลับขึ้นมาใหม่ที่สมาคมราชกรีฑาสโมสรเสนอมานั้นจะเป็นการทำลายโบราณสถานหรือไม่ เพราะกรณีดังกล่าวได้เกิดขึ้นมาแล้วกับอาคารบอมเบย์เบอร์มาหลังจากมีการรื้อถอนไปแล้วประมาณสามปีจนถึงบัดนี้ ขอภาพต่อไปนะครับจนถึงบัดนี้ยังไม่มีการสร้างกลับขึ้นมาใหม่ และกรณีการรถไฟฟ้าขนส่ง ขอภาพต่อไปและกรณีการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจะรื้อถอนอาคารโบราณสถานตึกแถวสองชั้นเจ็ดคูหาริมถนนพระสุเมรุเพื่อใช้เป็นพื้นที่ก่อสร้างทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้าผ่านฟ้าการกระทำเช่นนี้เป็นการทำลายโบราณสถานที่น่าเสียดาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะทำให้การเก็บรักษาโบราณสถานซึ่งเป็นประโยชน์ในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมและเป็นประโยชน์ต่อชนรุ่นหลังต้องสูญสลายไป จึงขอกราบเรียนผ่านท่านประธานวุฒิสภาถึงนายกท่านนายกรัฐมนตรีให้แจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและกรมศิลปากรขอให้ทบทวนแนวทางการรื้อถอนและก่อสร้างขึ้นมาใหม่ในขณะที่อาคารนั้นสามารถที่จะปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ได้ต่อไปขอบพระคุณครับ